และที่กำลังถูกจับตามองไม่น้อยก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะว่ากำลังทำคะแนนตีตื้นขึ้นมามากโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้กับการตัดสินใจในการปรับคณะรัฐมนตรีเพราะว่าทั้งผลการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและเรื่องการออกหน้าเพื่อแก้ปัญหากลุ่มชาติพันธุ์บางกลอยนะคะกำลังจะมีความหมายเกี่ยวกับอนาคตของร้อยเอกธรรมนัสอย่างไรช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะที่ต้องพูดถึงสองภารกิจนี้เพราะว่าเกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสโดยตรงเลยนะคะคุณอุรชัยคะ
ครับ สองภารกิจนี้เกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็เป็นสองภารกิจที่ถูกมองว่าร้อยเอกธรรมนัสหรือว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยได้แต้มนะครับได้คะแนนในการตีตื้นขึ้นมาถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีที่ภาคใต้เนี่ยมีรายงานว่าการขึ้นเวทีปราศัยของพลเอกประวิตรเป็นไปด้วยคำเชื้อเชิญของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับคุณผู้ชมซึ่งผู้กองธรรมนัสถ้าไม่มั่นใจว่ามีลุ้นถึงชนะหรือถ้าไม่มั่นใจว่าจะชนะอาจจะคงไม่กล้าเชิญพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็เป็นพี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์ไปขึ้นเวทีปราศัยพบปะประชาชนในพื้นที่นะครับบิ๊กป้อมเนี่ยก็เหมือนไปโชว์ตัวนะครับจะว่านี่เป็นการขึ้นเวทีปราศัยเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ก็คงไม่ใช่แต่ว่าขึ้นไปโชว์เป็นแม่เหล็กดึงดูดคะแนนเสียงเป็นแม่เหล็กดึงดูดมวลชนแล้วก็เหมือนกับขึ้นไปบอกรักคนในพื้นที่นะครับก็เป็น ภาพแล้วก็ประเด็นที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้ชัดก็คือพลังประชารัฐพร้อมที่จะเอาจริงในภูมิภาคการเมืองแห่งนี้นะครับซึ่งเดิมทีหลายคนจะมองว่านี่คือภูมิภาคการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นอย่างนั้นมายาวนานนะครับสรุปว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพื้นเพเนี่ยเป็นสสภาคเหนือนะคุณณัฐาเหนือสุด ลงไปช่วยหาเสียงในภาคใต้แล้วก็เชิญ บิ๊กป้อมไปด้วยนะครับไม่ใช่แค่พรรคพลังประชารัฐที่ได้คะแนนชนะไป ร้อยเอกธรรมนัสเองก็ได้คะแนนด้วยนะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งภารกิจที่ก็คงจะทำคะแนนขึ้นมาไม่น้อยเลยนะคะก็คือภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์บางกลอย
ครับ ครับ
ซึ่งก็มอบหมายโดยตรงโดยพลเอกประวิตรด้วยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มีการกล่าวอ้างในเบื้องต้นว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษาบิ๊กป้อมนะครับแล้วก็บิ๊กป้อมให้ส่งร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นตัวแทนจริงๆถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปช่วงการจัดตั้งรัฐบาลในช่วงนั้นคอการเมืองมักจะมองร้อยเอกธรรมนัสเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับจริงๆคำว่าเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลเนี่ยเป็นคำที่ร้อยเอกธรรมนัสใช้เรียกตัวเองนะครับในการแถลงข่าวครั้งหนึ่งเขาอ้างว่าตัวเขาเองคือเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลนี้นะครับโดยเฉพาะบทบาทของการทำงานเป็นมือประสานงานทำงานภายใต้การกำกับดูแลของบิ๊กป้อมนะครับแล้วก็ถูกคอการเมืองหลายคนมองว่าร้อยเอกธรรมนัสนี่อาจจะเป็นมือไม้ในเชิงเปรียบเทียบนะครับมือไม้ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในแง่ที่ว่าทำงานสนิทสนมแล้วก็เป็นคนใกล้ชิด การโชว์ภาพที่ได้รับความไว้วางใจในช่วงโค้งสุดท้ายของการปรับคณะรัฐมนตรีจึงถูกมองว่าเป็นความพยายามทำคะแนนตีตื้นหลังจากที่กระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ค่อยจะเข้าทางกลุ่มสามชอสักเท่าไหร่สามชอที่ว่านี้ก็นำโดยร้อยเอกธรรมนัสนี่แหละครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีสองชื่อที่ปรากฏขึ้นมาในช่วงท้ายก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับกับคุณตรีนุชเทียนทองเป็นชื่อใหม่ที่ปรากฏขึ้นมาทำให้กลุ่มสามชอตกอยู่ใน บรรยากาศที่หลายคนมองว่าอาจจะต้องลุ้นหนักถ้าเกิดจะขยับจากรัฐมนตรีช่วยขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการนะครับแต่ว่าโผคณะรัฐมนตรีล่าสุดครับเชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอาจจะได้ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการในสักกระทรวงหนึ่งโดยเฉพาะที่เพ่งเล็งกันไว้คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับช่วงยื้อแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีถ้าเกิดว่าคิดในแง่ดีก็คือแต่ละคนมั่นใจนะครับอยากจะเข้ามาโชว์ฝีมือมั่นใจว่าตัวเองสามารถบริหารงานกระทรวงได้ก็เป็นธรรมดาที่จะมีกระแสข่าวความขัดแย้งออกมาซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ย้ำในเรื่องนี้นะครับหลังจากถูกถูกสื่อมวลชนถามว่าความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างไรบิ๊กป้อมในฐานะหัวหน้าพรรคคงมีคำตอบเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับนอกเสียจากยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งครับ
ไม่มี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 ความขัดแย้ง ไม่มี วี พี ไหน ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีใครใครทะเลาะไม่มี ไม่มี เออไม่มีไม่มี ไม่มี ฮะ โอ้ยไม่มีอะไร ก็ผมยังอยู่แล้วไม่มีอะไรผมบอกไปแล้วไง
ถ้าพลเอกประวิตรยังอยู่ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
จริงๆกระแสข่าวนี้มันเริ่มมาจากคุณอนุชานาคาสายแล้วก็อาจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์ถูกมองว่าสองคนนี้มีความคิดเห็นที่ แตกต่างกันขัดแย้งกันในทางความคิดเห็นนะครับเพียงแต่ว่าพอไปถามสองคนก็ปฏิเสธถ้ามองในอีกมุมหนึ่งคือจะตอบเป็นอื่นไปไม่ได้ต้องปฏิเสธไว้ก่อนนะครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณอรชัยค่ะเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีก็ถึงเวลาที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลก็จะได้เวลาเสนอชื่อตัวเก่งที่จะได้เข้าสู่การปรับคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ทางร้อยเอกธรรมนัสเองก็น่าจะได้คะแนนกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็คงได้มาจากในช่วง ต้นสัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์ที่แล้วในช่วงของการหาเสียงนะครับเป็นช่วงที่ถูกมองว่าผู้กองธรรมนัสได้คะแนนเยอะนะครับแล้วก็มีลุ้นเหมือนกันจริงๆคุณณัฐาตามไทม์ไลน์เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลทั้งพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เขาต้องส่งโผรายชื่อของเขาให้นายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับเพียงแต่ว่าพอไปถามนายกรัฐมนตรีเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีเจตจำนงในการปรับครม.นายกรัฐมนตรีวันนี้ปฏิเสธที่จะชี้แจงสื่อมวลชนในเรื่องนี้ครับ
เรื่อง การปรับครม.
ขออภัย
วันนี้ก็ทางพรรคพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งชื่อมาแล้วนะอยู่ที่ผมเนี่ย ยังไม่ดูกัน นะก็เป็นไปตามกำหนดการที่เราเตรียมการไปแล้ว ในส่วนของ กระทรวงในส่วนของประชาธิปัตย์กับในส่วนของภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวส่งวันนี้เหมือนกัน มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อะไรเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะเป็นผลมาจากผลการเลือกตั้งซ่อมหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้นะครับประชาธิปัตย์ลดลงภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วจากการที่มีสมาชิกพรรคอื่นมาร่วมนะครับพลังประชารัฐได้เพิ่มจากการเลือกตั้งซ่อมดูเหมือนว่าสมดุลในพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคแกนหลักมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับคุณณัฐา
ค่ะแต่ว่าหลายๆพรรคก็คงรอลุ้นผลที่จะออกมาว่าการตัดสินใจจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ